ครับอะไรแบบนี้พวกเกมอะไรมาเล่นซึ่งมันไม่ใช่เอาลองดูนิดหนึ่ง หัวข้อ นะ ทบทวนกันนิดเดียวเท่านั้น ให้รู้ความหมายนิดหนึ่ง นะจากที่ คุณครูซื้อไปแล้วสังคมไทยนะประเทศไทยเป็นเป็นอะไรนะประเทศที่ปลูกผักพืชผักผลไม้ถูกไหมเป็นประเทศอะไรเขาเรียกอะไร เกษตรกรรมถูกไหมเอ่ยเป็นเกษตรกรรมนะเรามีเรามีพื้นดินมีน้ำมีอากาศอยู่ในเขตร้อนที่มันเหมาะกับการเพาะปลูกนะเราก็มีพืชผักผลไม้เป็นจำนวนมากหลากหลายชนิดที่มีรสชาติ หวานหอมอร่อย สรุปแล้วเราเป็นประเทศเกษตรกรรมปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราก็ปลูกต้นหมากรากไม้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ อ่าใช่นะเพราะนั้นทุกคนน่าจะปลูกพืชปลูกผักผลไม้เป็น ใช่หรือเปล่า อ่าก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดหิว นะอันนี้ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง นะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งค้าขาย เคียงคู่ คนไทยก็คือในเรื่องของ พุทธศาสนา นะทีนี้พระพุทธศาสนาสำคัญตรงไหนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เกี่ยวไหม เศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับพุทธศาสนาไหม เกี่ยวกับศาสนาไหม เกี่ยวเราจะทำอะไรก็ตามสิ่งที่มาเกื้อหนุนสิ่งที่เป็นพื้นฐานก็คือในเรื่องคุณธรรม ในเรื่องคุณธรรมเราต้องการคนแบบดีๆ แบบแบบดูดีเหมือนดีแบบดีแต่ไม่ต้องดีทั้งหมดเลยก็ได้นะแต่ทำอะไรให้มันรู้ผิดรู้ถูกนะรู้ผิดรู้ชอบอะไรแบบนี้ให้มีธรรมะอยู่ในในในใจแล้วก็ปฏิบัติได้ค่อนข้างดีนะ มันตรงไม่หมดก็เอาสักค่อนๆก็ได้ประมาณนั้นนะเราไม่ต้องการแบบคนที่คิดอะไรเอาเปรียบ เอาเปรียบตัวเองเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบประเทศชาติเพราะมันจะทำให้เศรษฐกิจพอเพียงของเรานี่มันทำไมคะมันไม่มันไม่สมบูรณ์นะเพราะนั้น ศาสนาเป็นเรื่องสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นกิจกรรมแบบนี้นักเรียนจะลืมได้ไหมในชีวิตประจำวัน ลืมไม่ได้ต้องไปนะใส่บาตรใส่เป็นไหม ใส่เป็นแน่ใจ
แน่ใจ
อ่าแน่ใจใส่บาตรก็เป็นนะใส่บาตรก็เป็น เออละอ้าว หลากหลาย
มาเรียน
อืม ไปโรงเรียนไหมนักเด็กไปโรงเรียนไหม
ไป
ไปมาโรงเรียนมาทำไม
มาเรียน
มาเรียนหนังสือจริงหรือเปล่า
จริง
อยู่ที่บ้านเรียนได้ไหม
ได้
แต่มันไม่สนุกใช่ไหม มันไม่สนุกนะเราก็ต้องมาโรงเรียนมาเรียนหนังสือเรียนไปทำไม
เรียนเพื่อใช้อะไร
เพิ่มพูนความรู้มันสำคัญตรงไหนคะ
ใช้ในชีวิตประจำวันได้
เออคุณครูก็เคยสงสัยนะเป็นเด็กๆเนี่ยเออเราเรียนเนี่ยคุณครูพาเรียนวิชาอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายคิดคิดคิดจนหัวสมองจะระเบิดนะเวลาสอบนะใช้แต่ในชีวิตประจำวันเอ๊ะบางทีเหมือนไม่ได้ใช้ มันไม่ได้ใช้แต่นักเรียนรู้ไหมเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปเรื่อยๆจนถึงจบปริญญาตรีสุดท้ายพอเวลาทำงานแล้วเนี่ยมันเอามาใช้หมด เพราะนั้นความรู้เนี่ยมันอะไรนะ มันสะสมเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนนี้ไม่ได้สะสมตอนนี้พอถึงเวลาท้ายๆของของการเรียนเนี่ยสมองนักเรียนระวังมันจะทำไมคะ เออมันจะระเบิดนะระวังมันจะระเบิดเพราะนั้นความรู้ต้องสะสมนะคะ ไหนสะสมกันไหมว่าไว้บ้างหรือยัง
สะสม
สะสมนะต้องสะสมสมองใครยังว่างเปล่าอยู่ นะพวกตาใสๆเนี่ยสมองก็จะว่างไปด้วยนะ นักเรียนต้องสะสมนะความรู้เอ้ามาโรงเรียนพอหรือยังเรียนพอยัง
ยัง
ยังยังอย่างอื่นพอเพียงได้การเรียนไม่น่าจะพอนะ นะ อันนี้วิทยาการสมัยใหม่หาความรู้นะมันก้าวหน้ามันก้าวหน้า มากมาย หลุดโลกเลยกลับไป มันแตกต่างกันไหม มันแตกต่างกันไหม คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะทุกคนต้องพากันไปนั่งวัวเทียมเกวียนไหม
ไม่
เปล่าเปล่า แต่ถ้าบ้านของของใครคะ ชื่ออะไรเอ่ย หือ
ชื่ออะไร
ของคนสุดท้ายชื่ออะไร บ้านจิราพรบ้าน อ่านะสมมุตินะสมมุติที่เรามาโรงเรียนจิราพรอ้าวชีวิตมันต้องพอเพียงถูกหรือเปล่าและจิราพรจะเอาวัวสองตัวเมื่อกี้ไปไว้ไหนถ้าจิราพรมีวัวสองตัวใช่เปล่า จะเอาไปไว้ไหน ครูบอกว่าครูบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องใช้ประโยชน์ให้เต็มที่ถูกไหมคะมีวัวอยู่จะให้มันกินหญ้ากินน้ำไปฟรีๆหรือเปล่าเราจะต้องใช้ประโยชน์จากวัวใช่ไหมน้ำมันมันก็แพงถึงแม้มันจะลดลงมาบ้างจิราพรจะไปหาธัญรัตน์นั่งเกวียนไปได้ไหมบ้านอยู่ใกล้ๆนะได้ไม่ได้
ได้
เออไม่ได้ทารุณโหดร้ายอะไรขนาดนั้นแต่หมายความว่าถ้าบ้านจิราพรมีวัวอยู่เป็นฝูงๆแบบนี้หรือสองตัวใช้ประโยชน์จากวัวได้ไหม ได้นักเรียนอืมบ้านจิราพรอยู่ไหน อยู่เพชรบุรีอยู่ใกล้เขากระปุกเปล่า ใกล้โครงการช่างหัวมันไหม ไม่ใกล้พยายามให้ไปอยู่ใกล้ๆอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาวัวสองตัวเนี่ยไปไว้หน้าบ้านพร้อมเกวียนเวลาเวลารถมาเวลารถนักท่องเที่ยวมาโบกให้จอดแล้วก็บอกว่าเชิญนั่งบนเกวียนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวโครงการช่างหัวมันเออได้ตังค์ไหม
ได้ต่าง
ได้ตังค์เห็นไหม ใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ที่มีอยู่ให้มันสูงสุดถูกไหมคะไม่ต้องไปบังคับให้มันไถนานะเพราะเรามีควายเหล็กใช่หรือเปล่า
ไว้เลย
โครงการนี้เข้าท่าแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวอย่าลืมนะเดี๋ยวครูจะไปประเดิมก่อนเลย นะครูจะไปนั่งเกวียนบ้านจิราพรแล้วก็นั่งรอบโครงการช่างหัวมันเออดีไหมไอเดียดีอ้าวต่อไปต่อไป คนนั่งเขามีความสุขออกคนดูไม่มีความสุขได้ไง
โอ้ย
เออแล้วแล้วแบบนี้จะพอเพียงไหมอ่ะ พอ พอบ้านเราไม่มีรถไฟฟ้าใช่ไหม เรามีเกวียนเมื่อกี้เรานั่งเกวียนไปเที่ยวใช่ไหม เออเราไม่ต้องเสียค่าน้ำมันแต่ลองดูตรงนี้นะคนที่เขาอยู่ในเมืองใหญ่ๆเขาต้องนั่งรถไฟฟ้านี่แหละเพราะอะไร เพราะเขาไม่ต้องขับรถมาเองไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถรถจอดอยู่กับบ้านก็สบายดีไม่สึกหรอตัวเขาเองนั่งรถไฟฟ้าเป็นยังไง
สบาย
แป๊บเดียวถึงประหยัดไหม
ไปอะ
ถึงที่ทำงานก็เร็วต้องไปหัวเสียเรื่องรถติดไหม
ไม่
การจราจรมันก็จะทำไมขึ้นคล่องแคล่วว่องไวขึ้นหรือเปล่าเพราะนั้นพอเพียงไหม
เอาพี่
พอเพียงแบบคนที่อยู่ในเมือง
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่
ใช่
ภาคภูมิอย่าคิดว่าไปอยู่กรุงเทพแล้วจะขับรถเบนซ์คันงามไปทำงานทุกวัน เพราะภาคภูมิเงินเดือนไม่พอไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
อ๋อ
ใช่เปล่าภาคภูมิก็ต้องขึ้นรถอะไร
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าจะขึ้นลอยฟ้าหรือจะลงใต้ดิน
ขึ้นไฟฟ้า
ก็ก็เสียเงินนิดหน่อยพอเพียงไหม
เอาพี่อะ
พอเพียงประหยัดไหม
บอกเยอะ
ประหยัดถ้าเราไม่ขึ้นรถเหล่านี้แล้วใครจะขึ้นล่ะ ให้ใครขึ้น ผู้คนก็ต้องขึ้นถ้าคนหันมาใช้รถแบบนี้ก็ประหยัดกันหมดเลยไฟฟ้าไอ้รถยนต์ก็ไม่ติดน้ำมันก็ไม่เปลืองมลภาวะทางอากาศก็ไม่ไม่เกิดใช่ไหมเอ่ย ดีไหม ดีอันนี้พอเพียงไหม พอเพียงการนั่งเกวียนเมื่อกี้พอเพียงไหม พอเพียงแต่มันคนละสถานะกันเพราะนั้นคำว่าพอเพียงเนี่ยใช้ได้กับทุกคนไหม
ได้
ได้กับทุกคนใช่หรือเปล่า อยู่ตรงนี้นักเรียนพอเพียงหรือยัง
พอเพียง
พอเพียงอ่ะ เอ่อมี เพลงนี้เพลงนี้ครูวิไลพรฝากมาครูวิไลพรบอกว่านักเรียนชั้นป หก เนี่ยร้องได้ทุกคน นะ เราเราต้องทำอะไรด้วยตัวเองเราอย่าไปพึ่งผู้อื่นให้มากใช่ไหมเราไม่ต้องพึ่งเสียงเพลงเราร้องเองได้ไหม ได้อ้าวถือไมค์ไว้ถือไมค์ ถือไมค์ อ้าวช่วยกันร้องช่วยกันร้อง เอาละนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  ช่วยกันร้องความสามัคคีมีไหม เวลาทำอะไรจะเกี่ยงคนอื่นได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ความพร้อมเพรียงในหมู่คณะเป็นสิ่งที่สำคัญเอาพร้อมนะ หนึ่งสองสาม
เท่าไร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม ตั้งใจมั่นพร้อมเพรียงกันได้ไหม เป็นสัญญาใจ ให้เราช่วยรักษา คำพ่อสอนคำพ่อสั่งช่วยกันทำให้ได้ดังหวังให้เราอยู่อย่างพอเพียง
เก่งมากเลย เก่งมากเลยเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อย แต่ว่าแต่ว่ายังยังยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เอาใหม่อีกหน่อยไหม อีกนิดนะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งใน เออนรงค์ทองกำลังจะได้พอดีเลย กำลังจะได้พอดีเลยเดี๋ยววันนี้ถ้าไม่ร้องเพลงนี้ให้ให้คล่องแคล่วว่องไวเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นคุณช้างไม่ได้ คุณแผนเหรอ อ่ะหล่อเป็นคุณแผนเชียวเอาเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไร พ่อสอนให้รู้จั คำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม ตั้งใจมั่นพร้อมเพรียงกันได้ไหม เป็นสัญญาใจ ให้เราช่วยรักษา คำพ่อสอนคำพ่อสั่งช่วยกันทำให้ได้ดังหวังให้เราอยู่ อย่างพอเพียง
อ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าวทีนี้ทีนี้ในเรื่องในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะเราเราบอกว่าเราน้อมนำพระราชดำรัสพระพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยในการดำรงชีวิตนะคะเอามาใช้ในการดำรงชีวิตคือแต่ละช่วงเวลาที่เราปฏิบัติกันในช่วงเวลาตั้งแต่ตื่นนอนมาโรงเรียนกลับไปบ้านอะไรเนี่ยนักเรียนเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็คือเอามาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองไม่ต้องไปยกให้คนอื่นเขาไม่ต้องไปยกให้แผนพัฒนาประเทศหรืออะไรให้มันยุ่งวุ่นวายนักเรียนก็เอาตรงเนี้ยคำที่สอนเนี่ยคำที่พระองค์ตรัสมาบอกเราให้เราอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยเอามาใช้ในชีวิตประจำวันถ้าเราอยู่อย่างพอเพียงแล้วเนี่ยเอ่อเกี่ยวกับตัวเรามันจะมีความมั่นคงที่เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ย ความมั่นคงในชีวิตเราทำอะไรเราจะต้องแบบมีเหตุผลมีอะไรนะพอประมาณมีภูมิคุ้มกันใช่หรือเปล่า ใช่ทีนี้มันจะเกี่ยวกันยังไงล่ะ มันแบบไหน เอาลองดูใหม่เอาใหม่อีกครั้งนะลองดูอีกนิดนึง
สามบวกสอง
เออนักเรียนก็จะต้องมาอยู่ตรงนี้นะเอาดูนี่ดูนี่ ในเรื่องของปรัช